เราเป็นลูกผู้ชายเกิดบนพื้นดินไทยต้องไว้ลายสายเลือดนัก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายดาวีตานเวียง ปัจจุบันเป็น คุณครูที่โรงเรียนบางยมวิทยาคาร ตำแหน่งคุณครูชำนาญการพิเศษครับ
จากพลเรือนสู่รั้วของชาติด้วยใจองค์
เป็นอดีตทหารกองประจำการผลัดที่2ครับ ที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2544 ความรู้สึกที่ได้มาเป็นทหารกองประจำการ ประการแรกก็คือ ภูมิใจนะครับที่ได้มารับใช้ประเทศชาติ และก็ที่สำคัญได้เป็นทหารรักษาพระองค์ รับใช้องค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นเคารพยิ่ง ประการที่2ก็คือได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับจากการเป็นทหาร ซึ่งเราจะหาเรียนรู้ที่ไหนไม่ได้อีก ประการสุดท้ายก็คือ ได้รับ ความรู้นะครับการทำงานแบบวัฒนธรรมของทหารนะครับ ที่มีการ เอาใจใส่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ มีความสามัคคีรักใคร่กันครับ ซึ่งตรงในส่วนนี้ทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากครับ สิ่งที่ได้รับจากการเป็นทหารกองประจำการ ได้รับระเบียบวินัยและความอดทน ได้รับการปลูกฝังในเรื่องสถาบันหลักของชาติ คือความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การเป็นทหารและพลเมืองที่ดีของสังคม รวมไปถึงการตอบแทนคุณบิดามารดา ผู้ให้กำเนิด ซึ่งทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมจิตใจจนกลายเป็นคนที่สมบูรณ์ กระผมจึงอยากถ่ายทอดสิ่งที่ดีเหล่านี้ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ทำให้อยากมารับราชการครู รวมไปถึงความใฝ่ฝันในวัยเด็ก
มาฝึกฝน ไปพลทหารยอมพลี ขอทำดีเพื่อชาติไทยก้าวเข้ามาฝึกฝนวินัยเช้าเย็นจับปืนยืนตรง